โผล่มาแล้ว โอ้โห ดูสิครับ มาบันทึกแทบไม่ทันครับพี่น้องครับ แอบมาเล่นครับ ดู ผมได้มากับปาร์ตี้เลเวลสามสิบกว่านะครับ ดูครับ ดู อี พี เต้น บึ้ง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 นะครับ เขาพาเรามา dungeon ฮาฤโหดครับ นี่ครับ แม่สาวธนูคูเลสนี่ครับ เราก็ตามตูดเข้าไป นี่ครับ ผู้ติดสอยห้อยตาม เออ ปีนขึ้นมา
ブリザード。アイスボルト。
โอ้โห อี พี สี่พันแปด สี่พันแปดครับ
貫いて。炎よ、爆発するよ。
อือหือ อือหือ
爆発するよ、ブリザード。
เขามานะธนูเขายิงแรงครับ กราดออก น้ำแข็งเสียบแทงบอลลาวา โอ้โห นะครับ เราช่วยอะไรเขาได้ครับ
リバルト、精霊の力を見よ。
นี่ เจอลมพายุหน่อยเป็นไง เฮ้ย ได้ผ้าคลุมมา ใส่เลย ได้ผ้าคลุมกับหิน ฟังก์ชันใหม่คู่มือ วิ่งตามตูดเขาครับ นี่ นี่ครับคือระบบดูดเลเวลครับ
洞窟には見たことがない魔獣がい、あいつらが天。
โอ้โห ปาร์ตี้หรือโหด วิ่งตาม วิ่งตาม เขาจะพาเราไปไหน พาไปไหนจ๊ะ ติดตามอยู่ อ้าว น่าเรียกคุณยืนยัน มีใครไม่ตามมา มีใครหลงทาง เจออาวุธโบราณ อ๋อ มันต้องหาอาวุธโบราณ แล้วก็
吹雪よ、
ภารกิจถึงจะได้เริ่มนะครับ
貫いて、炎よ。ファイアボール、ファイアボール、えいえい、ファイアボール。
โอ้โหอันดับ damage เราอยู่ท้ายสุดเลย
吹雪よ、消えて。ファイアボール。
โอ้โห กระตุกเลยนะเนี่ย
爆発するよ。
เฮ้ย อันดับสามนะครับ อันดับ damage เรา หมอยเยอะเรา
吹雪よ、ファイアボール。それ。
เฮ้ย
ファイアボール、消えて。
ไฟเยอร์บอล
ファイアボール、リバルト、精霊の力を見よ。ブリザード。
นี่นี่นี่เจอพายุโหมกระหน่ำเรา
アイスボルト、爆発するよ。ファイアボール、
สู้ได้ครับ สู้ได้ครับ
消えて。
สู้ได้ครับ สู้ได้ครับ โอ้ได้เงินเพียบเลยครับ ตามไป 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 นี่นักดาบ นักดาบหมุนติ้วติ้ว โอ้โห โอ้โห หมุนสควงสว่าง เราอยู่ใกล้ทักธนูครับ เราเป็นยิงไกล อื้อหือ บอสมา บอสมา เรียบร้อย ได้อะไร ในหิน กับจดหมายรัก ดีหรือไม่ดีเนี่ย เวลยี่สิบสองอยู่เลย ก็แสดงว่ายังได้น้อยกว่าทำ quest นะ ปลุกจักรวาลสามต่อห้าครับ
テントの周りにたくさん助けてください。
อีกสองด่าน ยืนยัน ตามไป ตามไป วิ่งตามไป ต้องหากล่องครับ จงอาวุธโบราณ
そこは通れないよ。消えて。アイスボルト。爆発するよ。爆発するよ。
โอ้โห บาคาซิริโบ บาคาซิริโบ
そこは通れないよ。
นี่ครับนี่ครับ
消えて。
นี่ครับ
ファイアボール。爆発するよ。
เจอไฟเออร์บอลของเรา เพื่อนอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงนักธนู
貫いて。爆発するよ。
ตัวหนังสือบังวิสัยทัศน์หมด
ファイアボール。
นี่ นี่ นี่
そこは通れないよ。消えて。炎よ。ファイアボール。貫いて。
โอ้โห หมุนติ้วๆครับ สบาย สบาย
ファイアボール。炎よ。
มีอะไรแชทเด้งขึ้นมา
チャットはここから開きます。
คุย เอ็น พี ซี อ๋อ
アイスボルト。炎よ。
เจ้าคิดว่าพวกเขาคิดว่าชีวิตตัวเองดีกว่าการไป
そこは通れないよ。
อืม
貫いて。炎よ。ファイアボール。炎よ。貫いて。
ブリザード。
リミット解除。
มาแล้ว
攻撃開始。
บอสมาแล้ว
それ、ファイアボール。そこは通れないよ。炎よ、消えて。
โอ้โห เฮ้ย ได้ต่างหู ว้าว ต่างหูสีทองครับ ทำไมใส่ไม่ได้อะ ย้ายไปไหน ย้ายเมืองไหน
さっきさっき古代兵器の音が聞こえた。あいつら。
ตามเข้าไป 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 เล่นไม่เป็นก็ตามเข้าไปครับ บ้านเราไปไหนไม่รู้ เจออาวุธโบราณ
そこは通れないよ。
จัดการมัน
消えて消えて。
เชียดเด้
爆発するよ。炎よ、爆発するよ。
ดูกระเป๋าก่อนนะ หกพันหกครับ โอ้ย
吹雪よ、
เอ่อ ต่างหูใส่ไม่ได้
おりゃー、爆発するよ。
ของขวัญ
消えて。吹雪よ、
อ๋อ นี่ว่ายี่สิบหกก่อน
爆発するよ。ファイアボール。
เราอยู่ เราอยู่ดันเจี้ยนที่สูงกว่าเลเวลนะครับ
炎よ、
ของเลย drop มาดีหน่อย
ブリザード。爆発するよ。消えて。炎よ、
ไหนแท้งเราอยู่ไหนวะแท้งเรา
ブリザード。
แท้งหายไปไหน
消えて。ファイアボール。それ、おりゃー。ブリザード。炎よ、イバルト、精霊の力を見よ。アイスボルト。
อัลติเมท โหลดโคตรนาน
吹雪よ、ファイアボール。
เราโดนลุม โดนลุม โดนลุม ต้องแปลงร่าง นี่แน่ นี่แน่
消えて。そこは通れないよ。
侵入者発見。
貫いて。
บอสมาแล้ว
炎よ、ファイアボール。炎よ、ブリザード。炎よ、貫いて。
เอ้ย ตาย ตาย ตาย
爆発するよ。
เกือบตาย อยู่ใกล้บอสเกินครับ วาร์ปไปไหนมานี่ วาร์ปกลับไปแผนที่ไหนอีก ไปดันเจี้ยนยี่สิบห้าถึงสี่สิบ อ้าว ปลุกจักรกลครบห้าขั้นแล้ว ดูครับ
洞窟には見たことあいつらがテントまでや
ด่านสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ด่านสุดท้ายไหม สุดท้ายไหม สุดท้ายไหม พาไปไหนมาดิ ไป พาไปไหนก็ไป ตามดัก เอ้ย ใครนำนี่ เขานำเราหรือเรานำเขา ทำไมเราวิ่งแซงหน้าเขา
吹雪よ、消えて消えて。ファイアボール、炎よ。
โอ้โอ้โหโอ้โห
ファイアボール、炎よ。そこは通れないよ。アイスボルト、炎よ。
Fireball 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 Fireball
ファイアボール、ブリザード、貫いて。おりゃー、炎よ。
โดนลุ่มโดนลุ่ม
吹雪よ、アイスボルト、炎よ、炎よ。ていやー、爆発するよ。吹雪よ、アイスボルト、炎よ。
มาเยอะจัง
ファイアボール、ブリザード。リバルト、精霊の力を見よ。アイスボルト、炎よ。ファイアボール、消えて。
Fireball Fireball
そこは通れないよ。ファイアボール、
รีเวลเพิ่งอัพ รีเวลเพิ่งยี่สิบสาม
炎よ。アイスボルト、
อื้อหือ อื้อหือ
吹雪よ、爆発するよ。
เราต้องพกเลือดไว้เยอะๆแล้วนี่ ถ้ามาแบบนี้นี่
炎よ、
ไม่งั้นไม่ไหว
消えて。ブリザード、炎よ。
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
それ、おりゃー、炎よ。ていやー、ていやー、消えて。ブリザード、炎よ。ていやー、
ไอ้ยา
爆発するよ。
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
吹雪よ、貫いて。炎よ、爆発するよ。えい、アイスボルト、
ไอ้สุดตึ
ファイアボール、吹雪よ。爆発するよ。貫いて。
คอมโบเลเวลหนึ่ง
それ、吹雪よ。炎よ。
โอ้รู้อยู่โอ้รู้อยู่
貫いて。
ใกล้จบยัง
爆発するよ。ていや
รอบอสบอสจะไม่ออกมาเลย
そこは通れないよ。ファイアボール。
มาแล้วบอสมาแล้ว
炎よ。炎よ。ブリザード。
นี่
貫いて。リバル
ทำไปตายมาพอดีเลยลมพายุอ๋อทีมเราออกคนหนึ่ง
炎よ。ブリザード。アイスボルト。
บักนั่นออกแทงออกว่าอยู่เหลืออยู่สามคนครับโอ้ได้ชุดเวลยี่สิบกลับเมืองโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ตะลุยดันเจียนที่เลเวลเยอะกว่าเราออกจากปาร์ตี้อย่างนี้โอ้โอเคโอเคครับโอ้ยมันดีมันดีได้ของเยอะด้วยเดี๋ยวเรามาดูของกันเดี๋ยวเรามาดูของกันนะครับปั๊บได้โล่ด้วยนะอืมแต่ไม่ใช่ของเราเนาะอูดวิสาดอูดเวนแล้วชุดนี้ล่ะชุดนี้อ้าวเท่ากันแล้วกล่องนี้ล่ะต้องเปลี่ยนอาชีพขั้นสองเอามาได้นะแล้วเราได้อะไรได้อันนี้มาแต่เปิดแต่ใช้ไม่ได้ครับเลเวลยี่สิบหกอ๋อนี่ของเก่าเดี๋ยวล่ะชิ้นส่วนโอ้โหอ่าเป็น monster rare เนาะอืมโอเคมีอะไรให้ทำหลายอย่างครับมีคน add เพื่อนมาครับยอมรับยอมรับโดยดีว่ามีเพื่อนแล้วเฮ้ยเฮ้ยภารกิจเราทำโดยไม่รู้ตัวทำ quest หลักให้รับฉายาอ๋อโอเคเดี๋ยวไปทำ quest หลักก่อนนะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ